กลายเป็นประเด็นร้อนนะครับเมื่อแวนด้าเนี่ยแรปเปอร์ชาวกัมพูชานะครับได้ออกมาโพสต์ข่าวมั่วหรือข่าวเท็จนะครับกับเหตุปะทะกันบริเวณชายแดนอีสานใต้นะครับโดยชี้นำให้คนกัมพูชาเข้าใจผิดว่าประเทศไทยเนี่ยเปิดก่อนทั้งที่ตามรายงานสถานการณ์นะครับหลายฝ่ายก็ระบุว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเปิดก่อนซึ่งการโพสต์ดังกล่าวนะครับก็เป็นการจุดชนวนให้ศิลปินแรปเปอร์ไทยหลายคนเนี่ยไม่พอใจนะครับโดยเฉพาะบางรายเนี่ยที่เคยร่วมงานและมีมิตรภาพอันดีกับแวนด้ามาก่อนนะครับเช่นยังโอมเนี่ยถึงกับขั้นปล่อยเพลง diss แรปเปอร์เลยนะครับใส่แบบเต็มๆพร้อมเนื้อหาสะท้อนถึงความผิดหวังนะครับที่อีกฝ่ายเนี่ยยืนอยู่บนข้อมูลเท็จนะครับเพื่อปลุกปั่นกระแสชาติพันธุ์แต่ล่าสุดนะครับก็มีรายงานว่าแวนด้าพร้อมคุณแม่เนี่ยได้บินออกนอกประเทศกัมพูชาไปแล้วนะครับซึ่งไปยังสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางคำวิจารณ์ว่าหนีปัญหาโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ลงข้อความเป็นภาษาเขมรนะครับก่อนมีผู้แปลไทยว่าไปอเมริกาซื้อไมค์แพงๆมาตีปากหมาซึ่งข้อความดังกล่าวนะครับทำให้ชาวเน็ตไทยเนี่ยเดือดนะครับไม่พอใจอย่างมากซึ่งบางคนเนี่ยก็บอกว่าผิดหวังกับศิลปินคนนี้มากเพราะในประเทศไทยเนี่ยก็มีแฟนคลับแวนด้าเนี่ยเยอะอยู่ไม่น้อยนะครับในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มองว่าเป็นคนที่ไร้ความรับผิดชอบไม่มีศักดิ์ศรีของศิลปินระดับประเทศแหมแหมแหมแวนด้าช่วงนี้ไปอเมริกาไปทำไมจ้าเมื่อก่อนไม่ไปเมื่อก่อนนี่ไม่ได้ต้องการไมค์เลยแต่ต้องการไมค์ช่วงนี้โอ้โห บังเอิญจริงๆนะจ๊ะโพสต์แรงขนาดนี้แล้วเจอกระแสตีกลับเนี่ยคือยังไงกลัวหรือว่ากลัวสถานการณ์ในบ้านตัวเองแบบว่ากูอยู่ไม่ได้แล้วกัมพูชากูไม่รอดแน่กูไปที่อื่นดีกว่าแต่ก็หาข้ออ้างแบบว่าสวยๆหรูๆกูไม่ได้กลัวใครไงโอ้ยจริงๆนะสำหรับแอดเนี่ยแวนด้าเนี่ยเคยเห็นนะครับแต่ก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากมายนะครับถือว่าไม่ค่อยรู้จักแล้วกันนะครับเพราะสิ่งที่แอดรู้จักเนี่ยก็น่าจะเป็นเบนด้า500มากกว่าแวนด้าไม่รู้จักจ้ารู้จักแต่เบนด้าจ้ามาต่อกันที่1ข่าวนะครับเรียกว่าเป็นข่าวที่เรียกเสียงหัวเราะกันโซเชียลเลยนะครับเมื่ออดีตนักแสดงนะครับพี่สเตฟานเนี่ยโดนโยงเข้าเหตุการณ์ไทยกัมพูชานะครับหลังจากมีชาวกัมพูชานะครับได้โพสต์ภาพเจ้าตัวเนี่ยในชุดของทหารบินเป็นภาพที่ในช่วงก่อนนู้นนะครับพี่สเตฟานเนี่ยเคยรับบทบาทนะครับในละครพร้อมกับระบุข้อความว่าโจรที่สังหารทหารของเราขับ F16 และทันทีที่ภาพหลุดออกมานะครับชาวโซเชียลเนี่ยถึงกับขำขี้แตกเลยนะครับพร้อมกับ recap ภาพเนี่ยพร้อมกับแคปชั่นว่านักบิน F16 ชาวไทยคนนี้เนี่ยอาจจะจำเขาไม่ได้เพราะเขากินแซบเกินไปไม่เพียงเท่านั้นนะครับพี่สเตฟานเนี่ยก็ไม่อยู่เฉยนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับด้วยอารมณ์ขำแบบงงๆแบบว่า ทำอาหารก็แซบเด้อว่าแต่รูปนี้ไม่ได้เป็นโจรนะครับพร้อมกับติดแฮชแท็กด้วยว่า Scambodia งานนี้นะครับแฟนคลับก็ไม่พลาดนะครับเข้ามาร่วมขำกระจายนะครับและหนึ่งในคอมเมนต์นะครับที่เรียกเสียงฮาก็คือพลิกแผ่นดินไทยก็หาไม่เจอแล้วครับคนนี้เอาพี่สเตฟานอยู่ดีๆก็โดนลากวงเข้ามาด้วยนะครับแหมน้องเขมรคนนี้นี่พี่ไม่แน่ใจนะว่าเนี่ยตั้งใจหรือเป็นมุกให้พวกพี่ขำขันกันก็ว่าแต่ช่วงนั้นเนี่ยพี่สเตฟานเนี่ยในตอนนั้นที่แสดงละครเรื่องอะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ใครรู้จักละครเรื่องนั้นเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับหล่อมากและช็อตที่เดินลงมาจากเครื่องบินเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโอ้โห พ่อสเตฟานโคตรหล่อแต่สำหรับตอนนี้นะครับถึงแม้พี่สเตฟานเนี่ยจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยอุดมสมบูรณ์นิดหน่อยก็ยังมีความหล่อเหมือนเดิมนะครับใครที่ติดตามผลงานพี่สเตฟานเนี่ยก็จะรู้อยู่ว่าพี่เขาทำรายการแบบแนวอาหารกินเยอะ แต่ก็หล่อแบบสมบูรณ์สมบูรณ์นะ